แฝดน้องนะ เราเฮ้ยเราเจอคู่ชกมาครั้งนี่แพ้หรือชนะเข้ามา
ใช่ครับ ชนะ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบแปดครับ
เป็นไงเมื่อเช้ามาสอบ
ก็พอดีครับ
พอดีนะเราซ้อมมากี่วัน
เดือน
พี่น้องนี่ซ้อมค่ายเดียวกันไหม
ใช่ครับค่ายเดียว
ซ้อมรันนะไอ้ซ้อมที่ไอ้
ไม่ครับวันนี้ซ้อมที่ลานนาออเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อไม่ใช่ซ้อมที่ผ่านไปที่ที่ใต้นะ
ใช่ครับ
ซ้อมที่ลานนานะเอาละชกมารวมๆเท่าไหร่ได้ตอนนี้
ห้าสิบกว่าครั้งครับ
เราฝีมือ สามไฟหลังนี่ชนะหมดไหม
ก็มีแพ้หนึ่ง
ล่าสุดเราชนะใครวะนะ
ชนะยอดบุญนำครับ
คนนี้นะที่ราชดำเนินใช่ไหมอ่ะวันนี้กลับมาเจอกันใหม่เขาสไตล์ยังไง
ก็มวยเข่า
เราสูงกว่าเขาไหม
ก็ได้ได้ครับ
ไปไล่กันนะเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เด็กจากจังหวัด
สงขลา
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์หน่อยเด็กของก้าเอา
ก็วันนี้เป็นวันนี้เป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีนะบ้าว
นี่ครับ
ยอดบุญนำกลับมาเจอกับเอ้ยเจอฉลามเงินใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเคยชนะเขามาไหม
แพ้เขามาครับ
ที่ราชดำเนินป่ะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ใช่ครับ ร้อยสิบเจ็ดครับ
วันนี้ร้อย
สิบแปดครับ
ก็กลางวันอ่ะนะซ้อมจอห้าพยักไหม
เจ้าหาพยัคฆ์ครับ
กี่วันครับผม
ยี่สิบสามสิบวัน
เราไงฝีมือหรือเข่าหรือสไตล์ยังไง
เข่าครับ
เข่านะสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด สิบหกสิบเจ็ดครับ
สามไฟหลังในชนะกี่ไฟ ล่าสุดก่อนชนะไล่
ชนะ ชนะสองไฟแพ้หนึ่งไฟล่าสุดแพ้ครับ
ล่าสุดชนะ ล่าสุดล่าสุดแพ้ใคร
ไม่ชนะเงินนะ
อ๋อเอ้ยเรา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 ชนะเขาด้วยเราแพ้เขาตกลง
แพ้เขาครับ
แพ้เขานะวันนี้ก็กลับมากันที่อ้อมน้อยแก้มือนะ
ครับผม
เป็นไงเขามีลูกไหนมั่งที่แพ้เราที่แล้ว
ซ้ายครับ
ซ้ายแก้เรียบร้อยอ้าวเด็กจากจังหวัด
เลยครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์นะวันนี้
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
โอเค